สำหรับคนที่จะซื้อมือถือแบบผ่อนนะ แต่ไม่มีบัตรเครดิตเนี่ยก็สามารถผ่อนได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีหลายสินเชื่อที่ลงมาเล่นในส่วนนี้นะครับ และหนึ่งในนั้นก็คือ SG Finance Plus ผ่อนมือถือบัตรประชาชนใบเดียว อนุมัติใน 3 นาทีจาก SG Capital เลยนะครับ นอกจากนั้นนะเขายังมีสินเชื่อตัวอื่นด้วยนะครับ เรามาฟังดูกันแล้วกันนะสำหรับสินเชื่อตัวนี้นะครับ คุณสามารถเข้าไปดูในเว็บ bot.or.th หรือเว็บธนาคารแห่งประเทศไทยได้เลยนะสำหรับ SG Capital เป็นสินเชื่อที่มีจุดเด่นหลักๆเลยนะคือ SG Finance Plus ผ่อนมือถือบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น อนุมัติภายใน 3 นาที สมัครได้ทุกอาชีพ นักเรียนนักศึกษาก็สมัครได้ ไม่ใช้คนค้ำประกัน ไม่ใช้สลิปเงินเดือน สามารถไปเลือกซื้อมือถือได้ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ ผ่อนนานสุด 24 เดือน แต่มีข้อแม้ที่ทราบในตอนนี้เพิ่มเติมนะครับ คือต้องแบรนด์มือถือ Oppo Vivo หรือ Xiaomi เท่านั้นนะครับ ส่วนแบรนด์มือถืออื่นๆเนี่ยหรือเครื่องไฟฟ้าอื่นๆเนี่ยเหมือนจะผ่อนได้ 12 เดือนนะครับนะ ลองไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ให้พูดตรงๆนะครับ SG Capital เนี่ยมันคือบริษัทในเครือของ Singer นะครับ ที่อยู่ในเครือของบริษัท Jmark นะครับ ก็ร้านมือถือแดงๆที่คุณรู้จักกันนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีสินเชื่ออื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่น สินเชื่อรถทำเงินนะทางรถบรรทุก รถยนต์ รถกระบะ ผ่อนทองคำออนไลน์ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว สินเชื่อเช่าซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า สินเชื่อสวัสดิการกู้ยืมเพื่อรวมหนี้ดอกเบี้ย 15% ต่อปี วงเงินสูงสุด 15 เท่าของรายได้ หรืออนุมัติตามยอดหนี้จริงเท่านั้น และต้องอยู่ในบริษัทที่จดทะเบียนไม่ต่ำกว่า 10 ปี จ่ายเงินเดือนเป็นบัญชีเงินเดือน และกรรมการเซ็น MOU ได้เท่านั้น ใครสนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับสินเชื่อตัวนี้นะ สามารถไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตามนี้เลย แต่บอกไว้ก่อนเลยนะ มิจฉาชีพเนี่ยเขาชอบอ้างสินเชื่อของจริงที่มันมีอยู่จริงเนี่ยแหละครับ เพราะมันหลอกง่ายกว่า สินเชื่อของจริง ไม่มีการโอนเงินก่อนจ่ายเงินก่อนโดยเด็ดขาด ถ้าเกิดว่ามีค่าธรรมเนียมเนี่ยเขาจะหักในเงินที่คุณกู้ผ่านเท่านั้น จะไม่มีการมาจ่ายก่อน และกรณีต้องชำระเงินเนี่ยต้องชำระเงินในนามของบริษัทเท่านั้น ไม่มีชำระเข้านาย นาง นางสาว หรือใครก็ไม่รู้โดยเด็ดขาดนะครับจำไว้เลยนะ และสำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับ ลองไปดูคำถามที่พบบ่อยดูก็ได้นะครับ ผมรวมคำถามที่พบบ่อยๆเนี่ยตอบเป็นคลิปให้เรียบร้อยแล้วนะ กรณีคุณเจอมิจฉาชีพนะครับ ลองติดต่อทางนี้ดูนะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะ ป้องกันไว้อย่าโอนเงินก่อนอ่ะดีที่สุดนะ เพราะว่าเงินที่โอนไปแล้วเนี่ยโอกาสจะได้คืนเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับ ใครพลาดไปแล้วเนี่ยก็จำไว้เป็นบทเรียนเลยนะ และอย่าลืมไปบอกคนอื่นด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องโอนเงินก่อนเนี่ยคุณกำลังเจอมิจฉาชีพนะครับ และสำหรับคนที่กู้ไม่ผ่านแล้วอยากสนับสนุนผมนะครับ ก็ลองมาดูสินเชื่อในลิงก์ poppemoney.com/allloan ของผมได้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะ แล้วเราพนักงานนะกินกลางกลับมา ไม่มีการโอนเงินก่อนแน่นอน Paynext Extra นะครับ สามารถสมัครได้ในแอป True Money Wallet นะ ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ใช้ statement อย่างเดียว ขอแค่มีเงินเข้าบัญชีก็พอ และใครสมัครเนี่ยรบกวนพิมพ์นิดนึงนะครับ ตรงอ้างอิงพนักงานนะ ASC 00001 นะครับจะขอบคุณมากเลยนะครับ TTB Flash บัตรกดเงินสดของ TTB นะ สามารถรวบหนี้ดอกเบี้ยต่ำได้ด้วย ใครสนใจจะรวบหนี้และอยากได้บัตรกดเงินสดสักใบหนึ่งเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับตัวเนี้ย TTB Flash ลงทะเบียนได้ในลิงก์นี้เลย ยังไงก็กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนี้เลยนะครับ ก็ไงก็ขอให้กู้ผ่านแล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยไม่เจอปัญหาเรื่องเงินอีกเลยนะครับนะ ก็โชคดีนะครับ บ๊ายบาย